บสบายดีเมื่อน,นี้มาพบกับดาวเครื่องสาวเล่าคือเก่าด้วยพี่น้องอันบบกไกยโทรมากพี่น้องเอ,อ้ยว่ามีลูกค้าท่านผู้ใหญ่ใจดีสร้างเครื่องห้คนทั้งบ้านเพื่อนเนาะก็ะคือบ้านน้ำโมงกันละพี่น้องบอกให้จัดแบบเร่งด่วนเลยพี่น้องเอ,อ้ยจั้งหน่อยเพื่อนสิมาเอาเรื่องกับบูู้ดหรอกว่าเพื่อนเจ้าไปหายไ่นะพูดแต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอกกูเลยพี่น้องอันเพื่อนได้สร้างเครื่องนั้นเป็นราคา ทั้งมืดภายในะพี่น้องทั้งของทั้งสองถ่านเนาะอันสี่พันหาร้อยบาทเพื่อนบอกว่าจัดยังก็ได้คะแนนว่าจัดพวกเส้านี่แหละให้มันครบในสนะี่พันหานะเรื่องก็เลยกับสิมาจัดให้เพื่อนและพี่น้องเนาะกะมาเบืองน้ำการเดอว่าสิจัดอันนี้ยังแน่นะเรื่องก็สิบอกราคาเลยแล้วก็สิจัดใ่ถุงให้เพื่อนเลยเนาะมื้อนี้เบาไกล้เพื่อนบ่อยู่พี่น้องเบาไกลเพื่อนเอนมื่อบ้าน เพิ่นเมื่อเบียกเรื่องด่วนเนี้ยผู้เละเมื่อตั้งแต่แตเศร้าๆไปเรื่องกําังตื่นผู้หละเพิ่นก็เมื่อเลยเขาก็พั้นได้กินพี่น้องเอ้ยไอ้ตนเพิ่นอยูอ่ต,ติดนะใดเอาเลยนะพี่น้องเนาะมาเบ่งนำกันว่าเรื่องสิจัดซีมี้ยังแนยฮะนะประมาณตอนแรกๆผู้หละบอกใครเพิ่นมาเอาผู้ผู้ว่าเพิ่นฉีไปหมอบหายภัยเนาะเรื่องกันยังผู้ผู้คือกันอันนี้นะมีแต่ว่าจังไดกะ ถาลุ่นถาเบิองน้ากันเด้อพี่น้องพี่น้องสวัสดีปราลุงมาเห็นยังลูกสิมาจัดเครื่องซอยแม,ม่บ่โดยอันขอบ่ายขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเน,นี่ยวัยลูกว้ขอบใจเดอ้อที่อุ่นนุ่นแม่เฮืองขอบใจเด้อดที่อุดนเม่ม์เมย์เฮืองคุณงามขอบใจเลยลายมา,าสิขอบใจเลยลาย,ลายโอ้ยขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพแข,ข็งแรงเด้อ โอ้ยขอบใจลายๆเด้อเออยเด้อขอบใจลายๆขอให้เอื่อยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปเด้อเออยเด้อขอให้สบายอกสบายใจฮะแหละขอให้อยู่ดีมีแห้งนั่งเลยเนาะสุขภาพเข้มแข็งเด้อเออยเด้ออันอันนี้เมนเครื่องเด้อเออยที่เออยจะมาชีโนองจะมาจัดให้เดี๋ยวน้องจะเอาอันเข่าทงแล้วก็บอกราคาเรียบร้อยเด้อเออยเด้อทั้งมืดรวมมืดกับประมาณ4ี0 0ันหาะเออยเนาะ เดี๋ยวมาเบ่งนํากันเลยเดอ้อเมื่อนี้กะลูกค้ากะมีอยู่พี่น้องเลยลูกค้าเริ่มร้ายละกะไพอยากอุดนุนเฮืองกะมาอุดนุนใดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮืองลดราคาให้เป็นพิเศษเนาะไพยทีว่าตามมาจากยูทูบเนาะเฮืองจะลดราคาให้พิเศษเดอ้อส่งนี้กะเขาอเฮี้ยนเลยพี่น้องเอ้ยเติมขายพกเครืองนังเฮี้ยนแล้ะบางคนว่าเฮืองแกงกองไว้โพดเฮืองกะ ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามือใหม่หมนะพี่น้องค่ะขอโทษหลายๆเพราะบางคนก็อยากให้รีวิวเสือทั้งนอกในเครื่องกะซีรีวิวให้เบิ่งอยู่เนาะหัวสวงี้เครื่องกะจัดเครื่องให้ลูกค้านำ้ำเลยกะไลยแนวพี่น้องเอ้ยเบียกเกินอีกเนาะอันไอ้แบงค์ซีมาจัดเครื่องซอยแม่บ่ ไอ้อ้วนกระตัดผมใหม่พี่น้องเอ้ยเครื่องกระเป๋าลายเทืออะไรแหละเครื่องเนี่ยว่าบุคือเครื่องคือบุคือบุมหมักนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันเครื่องสีมาจัดเครื่องไห้เด้อเอ้ยเด้อเอ่ยอยู่ทางต่างประเทศกูเลยเนาะขอบใจเอ่ยอีกเท่านึงเด้อเอ้ยเด้อเดี๋ยวน้องสีมาได้เงินไห้บอกราคาเลยใช่ล้กลับสบายดีพี่น้อง เนึ่งเด้อเมื a. A ่อในการเฮีงกะสิมาจัดเพียงเนาะม่เบินเนาะเดี๋ยวแลวโอ้ให้ลูกสาวทยให้พี่น้องเลยเช้าทายหนเรื่องกะซอะไ่เลยเนาะสูงผู้หญิงพี่น้องเสือพี่น้องเสือได้เลยด้หนึ่งองสามสี่หาเสือนหาโตเด้เลยบนพวกเสือพี่ง่ายเห็นไหมเต้าปูนง่ายดอกพอเอาไก่่าจะตััปนายเป็นไง าตวอด้พี่น้องเรื่องไรเห็นจลอยสามสิบบาทได้เงินได้เงานเสืออางห่อย็ได้เรเอนน่ามาขรยสินเล้ยนี่ะแต่กะส่งได้พี่น้องส่งค่าสันแพนาเตพี่นองส่งค่าสันอีกสี่ตัเรื่องอะไรเห็นใจลอยสามสิบาทเนาะแกะส่งส่งคุยง่ายเนาะส่งค่าสันส่งาสันนีกเรื่องไรเห็นใจลอยห้าสิบบาทตัวนี้เป็นแพนเลย ล้วก็เสือเข็มยาวเข็นยาวผู้ใหญ่ต้นง่ายนี่เด้อตัวนี้มันปีนถางไปมาได้เครื no ่องไรเอาน้ำเต็มกล้วยอาก็เป็นพวกเสือเสือผู้ใหญ่เด้อเสือผู้เฒ่าสองตัวเป็นเสือเข็มยาวตัวนี้เป็นถ่างเงีป้ายเครื่องไรนี่แต่สามร้อยบาทไม่้องเด้อเครื่องไรหายสามร้อยได้เลยเด้อส่วนเกิดเกิดมีเครื่องไรห้ยนี่แต่ร้อยกว่าบาท ไ0บาทงายเบ่แพงเอาเบอร์11นี่เลยแล้วก็ส่งเป็นส่งผู้ใหญ่เบอร์36พุ่นแหละเป็นส่งคายาวตัวนี้เครื่องนี่ไปส0บาทแล้วก็มีส่งยีนถ้าว่าเพิ่นจได้ไปานะิ่นเอาให้ตัวนึงเบอร์36ถ้ามันหน่อยมันใหญ่่ก็สิมาเปลี่ยนห้่ได้อืแล้วก็ เสือเสือสตัวนาะเสือสีตัด้เลยเด้อเสือตัวยิ่ง่ายนหลคือเป็นเบอร์ประมาณสามเอ็กซ์และตัวยิ่ง่ายเลยเครื่องลายห่องหน่ยห้าสิบาทบวกเง้ยบ้ยน้บาสีตัด้เครื่องซับสีหาเป็นแค่สัตว์เสือตั แ้ะการนีแล,รล<อ>แล้วการเมื่อไรเด้อเมื่อแล้วแต่ว่าตัวน,นี้เป็นส่งส่งค่าสาันคุณยายเงหเอื่อยตัวนี้เป็นแทนาเงินขายยูารกสองร้อยหาสิบบาทเป็ตัวน,นี้นะเรื่องแถมให้เรื่องบบได้รเงินไห้เอื่อยเด้ออันในบินนี่ร่วมนะพอดีสี่พันหาเลยเอื่อยแต่แต่ส่งตัวน,นี้นะเรื่องขายนึ่งสองร้อยสองร้อยหาบ,บาทแต่ว่าเารื่องบบได้รเงินน้ำเรื่งแถมให้เลย ขอบคุณหลายๆเอืวออีกเท่านึงเด้อขอบคุณหลายๆ,ๆเอเวยิ้มใส่ใจดีต้องหน่อยเบาไก่เพิ่นสีมาเอาเอเวเนียนมืดเ,เลยยังหยัดแน่นแน่นเผื่ออาหารยานมันถือขนาน,นอันนี้เดี๋ยวมันสอขานี่จะ้ถาถาเบาไก่มาเอา เงยเบาไก่มาเอาไปเบาไก่กับเมื่อบ้านเมื่อบ้านเมื่อนี้เพิ่นจะึ้นเมื่อเดียดะยังบระดิมถามเหมือนจังข้าวเมื่อลูกมะกะบูใช่ไหมเมื่อบ้านจะขึ้นกับเมื่อเลยเดี๋ยวเพื่อนสิกีตัวนี้เม่นเม่นบินบินหาเพิ่นเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาอ่านหรือว่าไล่ให้เพิ่นอะไรพี่น้องเพื่อนใส่ชงเอาไว้ในถงเลยใครที่ว่าสนใจอย่างมา เขามาเบิงยูฮานเนาะอันให้ติต่อไลยองเรืองเลือดเดยอดเฮืองเ,เองจ้ากลิ่นให้เบิงเนาะแต่กะรือว่ามียังด่วนกะติดต่อเบาไก่ได้ได้พี่น้องเด้ออันขอบพคุณหลายผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าพุบุนอาหานเ,าเนาะขอบคุณหล,ลายๆลเด้อขอบคุณเออยขอบคุณอายขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแต่ก็ขอบคุณทานผู้ชมที่ติดตามแ้วกะเบิงส่งของดาวเรืองสาวลาวเนาะ เรื่องเหตุทผ่านประกัรใดกะขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อเพราะว่ายังมือใหม่อยู่น,นะเรื่องกะบระันสำนักประธนสำนักทา่ทาเท่าบ่อไก,ก่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนนันเพื่อนนักเต้นยังจะเรื่องนี้แหละแต่ว่าเรื่องกะพิพัฒนาผิดไปเ,ๆๆเ,เรื่อยๆเนาะน้องนั่ใครเชียงไงล่ะเบิ้งหมดเด้อเอาเลยเนาะเดี๋ยวเรื่องกะเรื่หน้นาที่เลยลูกสี่ เออฮะงานนี่เนาะไพธีว่าจะอุ้นมนุ่พวกเครื่องในเทียนเนาะเครื่องในเทียนหรือว่าเนื้อหานจะขายเป็นเช่สุกีลาเกือบกีลาอลไรกันขายหลายอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องสีอีกเนาะอันนี้เป็นพวกเกือบกระแขกเนาะไพทีว่ามื่อนั้นมีผู้อยากให้รีวิวรีวิวเกือบกระแขกพวกนี้เชื่อขายเกือบนังเทียนอันนี้นะ ตันเป็นผวกเกือบกระแขกผูาา้ใส่ใส่ผู้ยิ่งใส่ได้ไมีขรบเบอร์เลยขรบเบอร์ขรบสีแล้วก็เครื่องสีค้ายเป็นปฏิเภทอันตัวนี้เป็นผวกเครื่องกีฬาเด้อสงหัดเสือหัดรองเท้ากันแขงกันขาสบหมอกสบมือพวกนี้นะแต่ว่าเสือกะมีลายอยู่เนะาะเพราะว่าถาเบื้องต้นเครื่องสีสางเครื่องเขาใหม่พุเลยพี่น้องอันนี้เป็นผวกเสือกระแขกเครื่องค้ายอยู่โต๊วสามอยหาิบ ตัวนี้เป็นผวกกระแขมีหมวกด้วยพี่น้องเป็นผางามผานุ่มผานุ่มๆเบื่อนด้มันจะยืดแล้วก็นุ่มเป็นผาเด้งตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นผาเยืดแต่บบเด้งปันใดแต่กระเด้งอยู่เลยมันจะเป็นผาเด้งเ้อผามันบางคนอยากให้เครื่องรีวิวพวกเสือผามันนี่นะแต่พอพวกนี้เป็นมีหมวกแต่ว่าเครื่องเขามีลายตัวนี้อยู่แต่ว่าเขาบริยายมืดนะมันจะเปื่อนไว ใครสนใจเกือบดูมหรือว่าเกือบพบรอกัเขามาเมืองได้เด้อพี่ฮันดาวเฮืองติดตเขาเฟซบุ๊กบอกไกลก็ได้เด้อพวกนี้เป็นพวกเกือบนเฮียนเกือบนะยังจะเอามาใหม่อยู่เด้อพี่น้องเดียวถ่าเฮืองเอามาใหม่ลเลยเฮืองจะอัปเดตลงอีกอัปเดตลงให้เบ่งเพื่อนี้้องสาวพี่น้องสวัสดีเพื่อน,นี้้องสาวโสดอยู่บ่มีคนถามไลน์ โสดพี่น้องเป็นเดตต่อไป็ลไลเดอว่าโสดอันนี้เมนเครื่องเนาะเยวสิบึงความเงียบของตลาดพี่น้องเลยแต่การได้ค่ายอยู่กะพ่ได้ซื้อกินซื้ออยู่มักเงียงแตบบ่แต่กะติดต่อเฟซบุบบก๊กบอกไกลเลยเด้อพี่น้องเกิบคู่ใด้โหดีเรื่องเงอนกัน เอาเลยพี่น้องคลิปนี้กับเฮืองกับซิดเดล,ล่าก่อนด้วยพี่น้องเด้อสนใจยังจะได้กะติดต่องบงอบไก่ได้ด้วยพี่น้องเอาเลยเด้วยคลิปนี้กะเรืองคออวยพรไส้ห้ทุกคนแลวกะคลิปนี้กะอวยพรห้ผู้ยยใหญ่ใจดีอวยพรห้ท่านผู้ส้มเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งปัศนาปัถนาสิ่งได้กัขอให้ได้สิ่งนั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขา มาติดตามเฮื่อนแล้วก็บึง่งทรงของเฮืองเนาะเฮื่องก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเดอ้อถ้าว่าเฮื้องเหตุพิดพลผาดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะเอาเลยเนาะคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เลอพี่น้องสบายดี